เดี๋ยวเราจะขึ้นเลยนะครับ โหสูงมากเลย จะขึ้นได้หรือเปล่า
เคยขึ้นแล้วโคตรชันอ่ะ
อู้
เออนะสิทธิ์มันมีทาง นี่ พี่หมายนะสิทธิ์ถ้าทางลงมันจะมีอีกทางหนึ่งไม่งั้นก็เดินขึ้นทางเนี้ย เลาะไปมันขึ้นไปเดินข้างบนได้
วันนี้เรามาทำบุญนะครับ ทุกคน วันนี้เรามาทำบุญนะครับ วัดถ้ำเสือนะครับ วัดถ้ำเสือ โหกว่าจะถึงนี่เดินเหนื่อยเลยนะครับ
เป็นของสุดยอดเลย
ต้องได้พักผ่อนนะ
เดี๋ยวแม่ขึ้นมาเดี๋ยวแม่ขึ้นมา
โอเคครับ โอ้ ทุกคนดูนะ เนี่ยขึ้นมาขนาดนี้ขาอ่อนแล้วเนี่ย
ขึ้นกระลงมาแล้ว เดินยังเหนื่อยนะจะถ่าย โอ้โหนี่ไม้ เฉียวหลัง
เนี่ยถ้าขี่เนี่ยมันจะไม่เหนื่อยนะครับ ทุกคน ถ้าขี่นี่มันจะไม่เหนื่อยนะ แต่เราไม่ยอมขี่นะ เรายอมเดิน ทุกคน ตอนนี้หายใจไม่ออกเลย เหนื่อยมากเลย ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ช่วยกดใจให้หน่อยนะ ไม่สมเหนื่อยเลยเปล่า นู่นเด็กๆถึงก่อนแล้ว ยังเด็ก เขาไม่เหนื่อย เราอายุแก่แล้วเราต้องเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยมากเหนื่อยมาก น้องมันไม่เหนื่อย นี่หมดแรงเลยครับ นี่ ดูนะครับทุกคน นะครับทุกคนเราจะ พาทุกคนเดินไปข้างบนนะครับ คนเยอะมากเลยครับวัดถ้ำเสือนะครับ ขึ้นมาข้างบนจะมีของขายพวกแหวนพวกอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นข้างบน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะฮะ ว่าบรรยากาศมันสวยขนาดไหน จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับ คนที่มาทำบุญแล้วมาถ่ายรูปพวกนี้เยอะมากเลย ผมก็เคยมาครั้งแรกนะครับวัดถ้ำเสือนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนเลยนะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมดูนะครับ อันนี้อยู่ข้างบนนะครับคนเยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับ มองไปจะเป็นทุ่งนาอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ทุกคน เรามาเจอแล้วตรงนี้นะฮะ เนี่ย ทุกคน บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะ ดูนะครับทุกคน สวยมาก เดี๋ยวเราจะเดินอ้อม วัดนะ คนเยอะมากนะครับ มาฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนานะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาอ้อมวัดดูนะฮะ บรรยากาศโอ้โห ดูนะทุกคน ความจะ ก็สูงอยู่นะ แถวๆนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านนะครับแถวๆนี้น่าจะเป็นหมู่บ้าน ไปนู่นก็จะเป็นทุ่งนานะครับ อยากจะให้ทุกคนไปดูทุ่งนานะฮะ ฝั่งนี้บรรยากาศดีมากเลย คนเยอะมากเลย นะทุกคน คนเยอะมากเลย นี่บรรยากาศเป็นทุ่งนานะครับ บรรยากาศสวยมาก โอ้โหทุกคน มองลงไปน่ากลัว ดูจะให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ แถวๆนี้น่าจะเป็นทุ่งนานะครับ ข้าวยังสวยอยู่เลย บรรยากาศอันนี้วัดถ้ำเสือนะครับใครอยากมาก็มาได้นะครับ มาทำบุญทำอันนี้กันนะครับ ตอนนี้เราก็ จะเดินไปนะ แถวๆ เดี๋ยวเราจะลองพาทุกคนขึ้นไปข้างบนนะครับ มันจะมีเขาให้ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปจะขึ้นได้หรือไม่ นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับทุกคน โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงถ้ำเสือแล้วนะครับถ้ำนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างข้างในนะฮะ เนี่ยเป็นถ้ำเลยนะครับทุกคน จะพาทุกคนเข้าไปชมนะครับ
ดอกไม้กันได้นะจ๊ะ
ครับ นี่นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะพาทุกคนมาดูนะครับ จะมีแค่พระนะครับมีแค่นี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ออกไปนะครับ
ได้
โอเค พาทุกคนออกไปนะ ตอนนี้เราออกมานะครับข้างบนเราไม่ได้ขึ้นไปนะครับ
ขึ้นดิ
ขึ้นมีอะไรไหม โอเคขอบคุณครับ เราขึ้นมาข้างบนนะครับ
นี่ถ้ำจริงเลยนะเนี่ย
ถ้ำจริงเลยดิ อันนี้ถ้ำ เขาเรียก วัดถ้ำเสือนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ต่อหน้าวัดถ้ำเสือนะครับตอนนี้เราเข้าไปพาทุกคนเข้าไปดูแล้วเนาะตอนนี้ เราจะ พาทุกคนไปอะไรต่อเราจะไปแพเทคกันนะครับทุกคน แต่เรามาทำบุญเสร็จแล้วเรา จะพาทุกคนไปดูท่านผู้ชมไปเที่ยวน้ำต่อไปเล่นน้ำต่อนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ